คนนี่พอใจนะฮะนี่นี่ดูโลโก้ เราเราเราอยู่ที่ <coughs> พอใจ <coughs> พอใจจูซบาร์จ้ะทุกคนดูโลโก้ซะก่อน อันนี้น้ำปั่นผลไม้สดนะฮะแต่เราก็มีชาเย็นด้วยกาแฟชาพวกนี้นะฮะ นี่ฮะบรรยากาศ เลิศมาก ตรงนี้ย้ำอีกทีหนึ่งจะมีตลาดถนนคนเดินแน่นๆแน่นๆไปถึงนู้นเลยแล้วก็เลี้ยวซ้ายขวาจะเป็น ถนนราชดำเนินไงทุกคนนะฉะนั้นก็จะมีตลาดถนนคนเดินเสาร์กับอาทิตย์แต่เส้นนี้จะเป็นวันอาทิตย์นะทุกคน ทุกวันอาทิตย์เราก็จะร้านอยู่ตรงเยื้องๆกับวัดทางเข้าวัดดวงดีนะฮะทุกคน ทางเข้าวัดดวงดีจ้ะทุกคน เลิศมากแล้วก็เดินตรงไปก็จะเป็นอนุสาวรีย์สามกษัตริย์นะฮะ สามกษัตริย์ทุกคน นะฮะแล้วก็ ตรงไปใช่ไหมก็จะเป็นยุพราชวิทยาลัยนะฮะทุกคน เลิศมาก นี่ฮะมีทั้งตุ๊กๆสามล้อเลยทุกคนบรรยากาศรถแดงเอกลักษณ์ของเชียงใหม่อันหนึ่งนะฮะ นี่ฮะ นักท่องเที่ยวน่ารักมาก นะฮะน่ารักมากทุกคน นะวัดเจดีย์หลวงจะอยู่ตรงนี้ไม่ไกลเลยนะฮะจากร้านพอใจ นะฮะพอใจจูสบาร์ แล้วก็เลี้ยวขวาไปวัดสิงห์นะทุกคนวัดพระสิงห์จ้ะ นะฮะเลี้ยวซ้ายไปท่าแพบางคนจะงงไงว่าร้านอยู่ตรงไหนวัดดวงดีอยู่ตรงไหนเห็นไหมลูกค้าจะเข้าตลอดเลยร้านนี้นะฮะ นี่ฮะวัดดวงดีเป็นวัดนามมงคลอย่างที่บอกต้องย้ำอีกทีหนึ่งเพราะว่าบางคนมาเชียงใหม่เที่ยวแต่ธรรมชาตินะฮะเวลาจะหาวัดเนี่ยก็จะเป็นวัดพระสิงห์วัดเจดีย์หลวงหลักๆเลยใช่ไหมฮะแต่ว่าจริงๆเรามีวัดอะไรนะเมื่อกี้มีคนบอกว่าวัด อุโมงค์ก็น่าสนใจใช่ไหมฮะวัดอุโมงค์เนี่ยดังมากมีโอกาสเราจะต้องไปให้ได้เลยนะฮะนี่ฮะ ลูกค้า มาตลอดเลยทุกคนนะฮะ จำง่ายๆวัดดวงดี ร้านจะเยื้องแล้วก็ตรงนี้เป็นโรงแรมเอสเทีย ชอบโรงแรมเอสเทียมากสระว่ายน้ำสวยมากบรรยากาศดีมาก นะฮะทุกคนเนี่ยฮะถนนประชาธิปกซอยหนึ่งโรงแรมเอสเทียอยู่ตรงนี้ เป็นโรงแรมที่น่ารักมากเป็นหนึ่งในห้าอันดับที่เราประทับใจหนึ่งในสิบอันดับที่เราประทับใจหนึ่งในร้อยที่เราประทับใจทุกคน นะฮะ เป็นโรงแรมที่ดีที่สุดนะฮะบริการดีมากบรรยากาศดีมากแต่โรงแรมเอสเทียเหมือนเพชรในตมเหมือนกันนะเพราะคนจะแบบเห็นแต่ป้ายเล็กๆแบบนี้แต่ทางเข้าจะอยู่ข้างนอกเห็นไหมฮะต้องไปข้างในอะฮะ ไม่ใช่โชว์อยู่ข้างหน้าใช่ไหมจะเป็นโรงแรมแบบแนวบูติกด้วยซ้ำนะฮะบูติกแบบรีสอร์ทบูติกผสมกับโรงแรมที่เลิศอะนะฮะนึกถึงรีสอร์ทคลองสวนพลูที่อยุธยาอีนั้นก็สวยงามซึ่งคนน้อยคนแต่เราอยากให้คนทั้งโลกได้ไปเยือนแล้วก็มาเยือนที่นี่นะฮะเอสเทีย พาราโซท็อปนอสพวกเนี้ยก็เป็นโรงแรมที่แบบ เพชรเม็ดงามบริการดีอย่างไปรีโทบ็อกซี่เอ่อชุมพรก็จะเป็นเอกลักษณ์ ทุกห้องโรงแรมเนี่ยจะเป็นมีสระว่ายน้ำอยู่ข้างหลังห้องจ้านะฮะแลคอนอนบายโรงแรมเรสที่หาดใหญ่ โรงแรมเมสนะฮะที่พัทลุงอย่างเงี้ยเป็นโรงแรมที่สวยงามเน้นบริการที่ดีมากครบ perfect ทุกอย่างเลยมีคาเฟ่อยู่ข้างล่างด้วยอะไรประมาณอย่างเงี้ยอาหารเช้าก็ครบครันโดยเฉพาะที่เดอะเรสเนี่ยจะมีอาหารเช้าที่เป็นอาหารแกงใต้ด้วยนะทุกคน นะฮะ หรือโรงแรมณทับเที่ยงที่ตรังบ้านอ่าวทองอะไรอย่างเงี้ยที่ตรังก็สวยงามเป็นบรรยากาศที่หาชมยากมากนะฮะ นี่ฮะทุกคนบรรยากาศในร้าน มีน้ำผึ้งป่าด้วยทุกคน นะฮะ ป่า มีเมนูนะฮะทุกคน โอเค เห็นไหมทุกคนเราเดินจากร้านพอใจมาก็เจอ วัดดวงดีอยู่ในวัดแล้วทุกคน นะฮะ นี่ฮะ ซึ่งตรงนี้จะมีเต่าทุกคน คนเอามาปล่อยแล้วก็เติบโตอยู่ในบ่อน้ำนี่ฮะ เต่าสไลเดอร์ทุกคน เต่าสไลเดอร์ น่ารักมาก นี่ฮะเราสามารถเขียนชื่อสกุล นะฮะทำบุญที่วัดดวงดีได้ทุกคน นะครับ แล้วก็สวยงามพอใจ นะครับ Fruit Juice and Coffee นี่ฮะ นะฮะ หอมชื่นใจทุกคน สดชื่น อืม อร่อยสะอาดนะทุกคน อร่อยแบบสะอาดหอมชื่นชาไทยทุกคน นะฮะใครมาอุดหนุนได้นะพอใจ Fruit Juice and Coffee อยู่ตรง ทางเข้าโรงแรมเอสเทียเยื้องๆกับ วัดดวงดีนี่ฮะวัดดวงดีนี่หลวงพ่อดวงดีนะครับทุกคน อ๋อวันที่เจ็ดเมษายนเขาจะมีงานบุญนะใครมาที่วัดนี้ก็ทำบุญแล้วก็แวะ บริเวณนี้เที่ยวได้เลยนะฮะเพราะว่าเชียงใหม่จะมีวัดนามมงคลหลายวัดนะไม่ว่าจะเป็นวัดลอยเคราะห์วัดดวงดีที่นี่แล้วก็ วัดเอ่อหมื่นล้านแล้วก็วัดดับภัยวัดดับภัยก็อยู่จากแถวแถววัดพระสิงห์นะฮะ นะฮะแถวแถววัดพระสิงห์เลยเดินเออเลยวัดพระสิงห์ไปประมาณหกร้อย หกร้อยห้าสิบ เมตรนะฮะแล้วก็ก่อนจะถึงวัดดับภัยเราก็จะเจอเอ่อกระทะร้อนข้าวผัดกระทะร้อนซึ่งไปทานมาอร่อยมากทุกคนกระทะร้อนแบบเป็นกระทะร้อนแบบสารพัดวิธีประยุกต์ใช้ทำคิดได้ยังไงเป็นเป็นเด็กรุ่นใหม่เปิดร้านนะฮะกระทะร้อนอร่อยมากต้องขอบอกเลยชื่อว่าร้าน ข้าวผัดกระทะร้อนเยื้องกับวัด เอ่อท่าบองผาบ่องใช่ไหมเขาเรียกว่าวัดผาบ่องใช่ไหมตรงนั้นก่อนจะถึงวัดเอ่อเลยวัดพระสิงห์มาฮะ นะฮะเลิศมาก ขอโพสต์คลิปนี้ก่อนเมมจะเต็มอีกแล้วทุกคน